อยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
ห้ามพูด
ลูกชิ้นปลาห้ามพูดนะคะ
เพราะอะไร
เซนซิทีฟเพราะมัน
อ๋อไม่เอามาลูก
ลูกบุตร
แล้วถ้าแบบลูกชิ้นปลาระเบิด
อุ๊ย
พี่นัท
ไม่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิด
อุ๊ยห้ามพูดค่ะ
พี่นัทลองไปพูดตรงที่ตรวจคนเข้านะจะได้โดนไล่ออกไปเลยไป ลองไปดูแล้วจะบอกอย่างนี้นี่นัดนะคะไปเลยค่ะเชิญ
เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะที่มีแฟนๆติดตามเยอะมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับนัท นิสามณีล่าสุดใน YouTube ช่องเฉลิมศรีนะคะได้โพสต์คลิปกับกลุ่มเพื่อนซึ่งกำลังเตรียมตัวไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบิน ในระหว่างนั้นนะคะนัท นิสามณีได้พูดคำว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิดออกมานะคะ ซึ่งคำว่าระเบิดนะคะถือเป็นคำต้องห้ามในสนามบิน งานนี้ผู้ร่วมทริปอย่างเอิ้กชาลิสาจึงได้เตือนว่าห้ามพูด เพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนั่นเองค่ะ แต่นัทนิสานะคะก็ไม่ฟังค่ะได้พูดล้อเล่นนะคะขึ้นมาอีกงานนี้ทำเอาเพื่อนๆถึงกับหน้าเปลี่ยนสี แล้วก็เอิร์กนะคะได้พูดเตือนนัทนิสามณีอีกว่าพี่นัทกำลังล้อเล่นกับระบบทำเป็นล้อเล่นพลิกลิ้นพลิกแพลงแต่นัทนิสามณีนะคะยังคงพูดเล่นต่อไปว่าเอิร์กแต่งตัวเปรี้ยวระเบิดอันนี้ได้ไหม
อยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
ห้ามพูด
ลูกชิ้นปลาห้ามพูดนะคะ
เพราะอะไร
เซนซิทีฟเพราะมัน
อ๋อไม่เอามาลูก
ลูกบุตร
แล้วถ้าแบบลูกชิ้นปลาระเบิด
อุ๊ย
พี่นัท
ไม่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิด
อุ๊ยห้ามพูดค่ะ
พี่นัทลองไปพูดตรงที่ตรวจคนเข้านะจะได้โดนไล่ออกไปเลยไป ลองไปดูแล้วจะบอกอย่างนี้นี่นัดนะคะไปเลยค่ะเชิญ เดินไปเลยค่ะนัดก็เดินไปเลย
บอกว่า อยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิด
พี่นัทกำลังล้อเล่นกับระบบถ้ามันแบบว่าเราเก่าล้อเล่นพลิกลิ้นพลิกแพลงลองไปพูดตรงนู้นเลยค่ะ
อุ๊ยนะคะ ไม่ให้เกียรตินะคะ
เออแต่งตัวเปรี้ยวระเบิด
พี่นัท
อันนี้ได้ไหม
หนูไม่รู้ด้วยนะแกตรงเอกสารด้วยเหรอ
หลังจากที่โลกออนไลน์นะคะเห็นคลิปดังกล่าวค่ะก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะทำให้แฮชแท็กนัทนิสามณีติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในไทย ซึ่งชาวเน็ตนะคะต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กับการกระทำของนัทนิสามณีเนื่องจากมองว่าใช้คำพูดนะคะอย่างไม่รู้กาลเทศะ ซึ่งอาจสร้างความตกใจนะคะและความเดือดร้อนต่อผู้โดยสารคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดคำต้องห้ามในสนามบินผิดกฎหมาย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เพื่อนพยายามห้ามแล้วห้ามอีกก็ยังจะพูดนัทนิสามณีดูเล่นไปหมดเหมือนท้าทายกับกฎ ยายนัทนิสาคือบ้งไม่ไหวนะกับพฤติกรรมนี้ เห็นนางไปพูดไปเรื่อยแต่เรื่องแบบนี้เป๊ะและมีสติ เพื่อนเตือนก็ควรฟังอย่าติดเล่นให้มาก ถ้าเจอรวบจริงจะใช้คำว่าอินฟลูเอนเซอร์ออกมาร้องไห้ดราม่าขอความช่วยเหลือแน่นอน แฮชแท็กนัทนิสาเรื่องอื่นจะ no สน no care ยังไงก็ได้นะ แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าเธอผิดเต็มๆ ส่งผลกระทบแน่นอน เธอทำงานกับแบรนด์ใหญ่ๆ หลายตัวมาก แล้วเรื่องแบบนี้ถ้าไม่ออกมา take action ทำตัวลอยเหนือเมฆบอกเลยว่าส่งผลไม่ดีแน่นอน ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของการพูดไม่คิด เพื่อนพูดเตือนแล้วแต่ก็ไม่หยุด อันนี้ไม่เล่นนะคะ ช่วยศึกษากฎหมายเคารพกฎสนามบินด้วยงงมากมีโอกาสบินบ่อยกว่าคนอื่น แต่ไม่มีมารยาทแฮชแท็กนัทนิสา ปี 2020 ขึ้นเทรนเพราะว่าแกงเขียวหวาน ปี 2023 ขึ้นเทรนเพราะเล่นไม่รู้เรื่อง เล่นไม่รู้เวลา คุณทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการขึ้นเครื่องได้นะ อะไรขึ้นเครื่องได้ไม่ได้ อะไรโหลดได้ไม่ได้ แบบนั้นน่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นๆมากกว่า จากใจพนักงานนะ มันไม่สนุก มีฐานะขึ้นมีหน้ามีตาทางสังคมมากขึ้น มีไฟ มีแสงส่องมากขึ้น ก็น่าจะต้องมีความรู้พร้อมกับกาลเทศะมากขึ้นตามไปด้วยไหมอะเคสมีให้เห็นเยอะแยะกฎการบินมันสากลเนาะ ฉันที่เรียนการบินมาและมันสำคัญมากๆเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยและเรื่องที่ต้องระวัง ซึ่งเขาจริงจังกันมากๆไม่ใช่เรื่องตลก และไม่ควรลองหรือทำเป็นเล่น นี่คือเรื่องที่ซีเรียสในระดับสากลโลกที่ต้องรับรู้เด้อ นัทต้องตลกให้ถูกที่ถูกเวลา ถูกสถานที่ด้วยเอาดีๆ นัทก็โตแล้วนะ อย่าให้ใครมาวกกลับมาว่ามาตีกระเทยอย่างเราๆแบบซ้ำๆเลย คิดสตินิดนึงมันจะเดือดร้อนกันหมดเนาะ แล้วก็มีอีกหลากหลายข้อความเลยทีเดียวนะคะ ที่เข้ามาถล่มยับกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะคำว่าระเบิดเนี่ยห้ามพูดในสนามบิน เพราะว่ามีโทษทางกฎหมายถือว่าแจ้งข้อความซึ่งเป็นเท็จ จนเป็นเหตุหรือน่าจะเป็นเหตุให้ผู้ที่อยู่ในท่าอากาศยาน หรือในอากาศยาน ระหว่างการบินตื่นตกใจ ต้องโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะนัทนิสาเนี่ยจะออกมาชี้แจงยังไงบ้างนะคะบอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ